อยู่แล้วครับกับช่อง LOGISTICS น่ารู้ by AJ Aek นะครับ ครับพวกเราเคยสงสัยกันไหมครับว่า คลังสินค้ากับศูนย์กระจายสินค้าเนี่ย มันมีความแตกต่างหรือมีความเหมือนกันยังไง วันนี้นะครับอาจารย์เอกจะมีข้อมูลมาให้พวกเราได้รู้ว่าถ้าเราจะต้อง อธิบายระหว่างคลังสินค้ากับศูนย์การกระจายสินค้าเนี่ยเราจะต้องดูตรงไหนเรามีข้อแตกต่างกันอย่างไรนะครับวันนี้เราจะใช้เวลาอยู่ด้วยกัน สั้นๆแต่เน้นเรื่องของความเข้าใจครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ อันแรกครับคลังสินค้าคลังสินค้าในที่นี้นะครับ เราจะให้ความหมายว่าเป็นพื้นที่ที่ได้วางแผนแล้วเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการใช้สอย การเคลื่อนที่เคลื่อนย้ายวัตถุดิบ โดยคลังทำหน้าที่ในการเก็บสินค้าระหว่างกระบวนการเคลื่อนย้าย เพื่อสนับสนุนการผลิตการกระจายซึ่งสินค้าที่เก็บในคลังเนี่ยสามารถแบ่งได้2แบบครับ 1. material หรือว่าวัตถุดิบนะครับอาจจะอยู่ในรูปแบบของวัตถุดิบ ส่วนประกอบชิ้นส่วนต่างๆก็ได้นะครับ เราจะเรียกว่าวัตถุดิบตัวที่2ก็คือ สินค้าสำเร็จรูปหรือสินค้าที่เรียกว่า finished good นะครับจะนับรวมไปถึงงานที่อยู่ระหว่างการผลิตตลอดจนสินค้าที่ต้องการทิ้งและวัสดุที่นำมาใช้ใหม่ ฉะนั้นเราจะเจอคำว่า warehouse management หรือการจัดการคลังสินค้า เพื่อให้เรามองเห็นว่าเฮ้ยคลังสินค้าเนี่ยมันต้องมีการ management นะ คืออะไรครับคือการจัดการให้ เกิดระบบที่เรียกว่าการรับการเก็บนะครับเพื่อให้การจัดส่งสินค้าให้กับผู้รับเนี่ย เกิดกิจกรรมการขายมีเป้าหมายการบริหาร นะครับสามารถที่จะควบคุมต้นทุนได้ใช้ประโยชน์ได้ลดการสูญเสียได้นะครับอันนี้คือในส่วนของคลังสินค้า นะครับซึ่งเราก็จะคุ้นดีอยู่แล้วนะครับฉะนั้นวันนี้เรารู้แล้วว่าคลังสินค้าจะเก็บ นะครับ อะไรบ้างครับวัตถุดิบ นะฮะ สินค้าสำเร็จรูปหรือว่า finished good นะโอเคนะ ต่อไปเรามาดูประโยชน์ก่อนนะครับเมื่อสินค้ามันเก็บปุ๊บทำไมเราต้องเก็บมันเกิดอะไรขึ้นนะครับประโยชน์ที่ให้ที่อยู่ในสไลด์มีทั้งหมด7ข้อครับ แน่นอนครับสิ่งที่ขาดไม่ได้คือ1เราต้องการที่มีสินค้าเพียงพอให้กับลูกค้า ตอบสนองยอดขายรักษาระดับส่วนการเขาเรียกว่าส่วนลูกค้าระดับเรื่องของ Market Share นะครับยอดขายตอบสนองลูกค้า นะครับลดระยะทางนะครับสร้างความมั่นใจ นะครับสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้าสามารถวางแผนควบคุมสินค้าได้นี่คือประโยชน์หากเรามีคลังสินค้าของเราเอง นะครับ นะฮะว่าคลังสินค้าการที่เรามีคลังสินค้าก็จะมีประโยชน์ค่อนข้างเยอะนะครับ สิ่งหนึ่งที่เป็นการการันตีก็คือความมั่นใจให้ลูกค้าครับ ซึ่งการที่บริษัทมีคลังสินค้าเนี่ยมันเป็นการการันตีว่า เรามีสินค้าพร้อมส่งให้ลูกค้า อย่างแน่นอนนะครับ โอเคครับต่อไปครับอีกคำหนึ่งที่เราจะได้ยินคือศูนย์กระจายสินค้าหรือว่า DC Distribution Center นะครับ Distribution Center มีความเหมือนกับคลังสินค้าอย่างไรเราดูความหมายก่อน1นะครับ ศูนย์กระจายสินค้าหรือว่า DC คือคลังสินค้าที่ทำหน้าที่ ทั้งในฐานะเป็นคลังสินค้า warehouse นะครับ และเป็นหน่วยเชื่อมโยงระหว่างผู้ผลิตกับผู้ขาย ที่เรียกว่า retail นะครับ มันมี keyword ขึ้นมานะครับ ก็คือว่านอกจากจะเป็นที่เก็บแล้วเนี่ย ยังเป็นจุดเชื่อมโยง นะครับระหว่างผู้ผลิตกับผู้ขายที่เป็น retail นะครับ จะเป็นการให้บริการทางด้าน LOGISTICS หรือเรียกว่า logistics provider ในการเก็บครับสินค้าและจัดส่งสินค้าสำเร็จรูปให้กับลูกค้าได้อย่างทันเวลาและตรงตามความต้องการ อันนี้คือความหมายของ DC ทีนี้ DC ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับก็จะเป็นผู้ให้บริการภายนอกหรือก็เรียกว่า third party นะครับซึ่งเราอาจจะเคยได้ยินกันอยู่แล้วนะครับ third party คืออะไรนะครับจะทำหน้าที่รับสินค้าจากผู้ผลิตแต่ละรายมาเก็บในคลังของตน นะครับดำเนินการจัดการควบคุมปริมาณด้วยเทคโนโลยีการกระจายและจัดส่งสินค้าแทนเจ้าของสินค้าหรือผู้ผลิต โดยการรับผิดชอบการขนจนสินค้าไปสู่ผู้รับประโยชน์ที่เกิดขึ้นเนี้ยก็จะช่วยเรื่องของการลดค่าใช้จ่ายผู้ผลิตไปสู่ผู้ค้าปลีกหรือลูกค้าแต่ละราย นะครับเราสามารถที่จะขนส่งมาจาก DC เพียงแห่งเดียวได้นะครับอันนี้ก็คือลักษณะของการใช้ DC ซึ่ง DC นะครับ เขามีหน้าที่ชัดเจนคือ กระจายสินค้าสู่ผู้ค้าปลีกตามความถี่ที่ผู้ค้าปลีกต้องการครับ ไม่จำเป็นต้องมีการเก็บนะครับผู้ค้าปลีกไม่ต้องมีการเก็บสินค้าจำนวนมาก นะครับทำให้ผู้ค้าปลีกนะครับไม่ต้องมี warehouse ที่มีขนาดใหญ่หรือว่าคลังของตนเองนะครับ ค่าใช้จ่ายส่วนที่เป็นวัสดุคงคลังของร้านค้าปลีกก็จะลดลงเห็นไหมฮะ ทำให้เกิดความได้เปรียบทางด้านการแข่งขันด้านราคาความเร็วนะครับซึ่งสามารถรับประกันเรื่องของราคาต่ำแก่ผู้บริโภคได้ ตัวอย่างของ ตัว โดมิโนเห็นไหมฮะ โดมิโนเนี่ยในตัว ภาพที่โชว์อยู่นะครับจะเห็นว่าเขาจะมีซัพพลายเออร์นะครับที่เรียกว่า tier 2นะครับแล้วก็จะมี tier 1นะครับก็คือตัว DC แล้วก็มี tier 0ที่เรียกว่า Domino Store นะครับจะเห็นว่า tier 2นะครับก็จะมีเรื่องของซัพพลายเออร์ที่มีตัวสินค้าหลากหลายนะครับอย่างเช่นมีซอสมี food มีนมนะครับ มีเรื่องของท็อปปิ้งแสดงว่า เนี่ยมันแตกต่างกันเลย แต่พอวิ่งมาที่ศูนย์การกระจายครับเป็นไงฮะ ทุกอย่างจะรวมส่งให้ลูกค้าแต่ละรายอาจจะมีทั้งเรื่องของตัวนมมีเรื่องของซอสเรื่องของตัวท็อปปิ้งเนี่ยวิ่งไปส่งยัง store ของลูกค้า คือลักษณะแบบนี้นะครับ หรือของตัว Walmart ก็จะมีความ ทันสมัยขึ้นมาโดยการใช้เทคโนโลยีเข้ามาคุม นะครับ มีการสื่อสารด้วยเรื่องของตัว information ที่เป็นลักษณะของตัว IT นะครับทำให้ มีการแจ้งเตือนหรือว่า alert ว่าสินค้าของตัว retail คนไหนที่ต้องมีการไปส่งนะครับ เร่งด่วนหรือว่าก่อนเพื่อนก็จะมีการใช้เทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้อง นะครับ อันนี้ก็จะดูแบบมีความเป็น IT นิดนึงนะครับ ทีนี้ในตัวที่เป็น DC เนี่ยมันจะมีคำศัพท์หนึ่งที่เรียกว่า cross docking นะครับ cross docking คืออะไร cross docking เนี่ยเป็นกระบวนการที่ทำ ขึ้นภายใน สิ่งที่เรียกว่า distribution center นะครับเขาทำยังไงล่ะนะครับมาดูนะครับ รูปแบบก็จะมีความคล้ายกับคลัง นะครับ แต่จะมีรูปแบบที่เรียกว่าการขนจากพาหนะหนึ่งไปยังพาหนะหนึ่งนะครับ ซึ่งการเปลี่ยนสินค้าจากพาหนะหนึ่งไปยังพาหนะหนึ่งนั้น นะครับ มันอาจจะเป็นลักษณะที่บอกว่า ซัพพลายเออร์หลายรายนำ มาคัดรวบรวมบรรทุกเพื่อจัดส่งให้ลูกค้าแต่ละราย ซึ่งการจัดส่งเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นร้านค้าปลีก นะครับ หรือร้านสะดวกซื้อ ซึ่งกระบวนการของ Cross Dock เนี่ยมี 2 ด้านครับ ก็คือด้านหนึ่งก็คือใช้สำหรับการรับสินค้า อีกด้านหนึ่งใช้สำหรับการส่ง นั่นหมายความว่าอะไรครับ ถ้าเป็นของ DC ของ Warehouse เนี่ย ถ้าสมมติว่าฝั่งซ้ายคือฝั่งที่รับสินค้าเข้ามา ฝั่งขวาก็คือฝั่งที่ส่งสินค้าออกไป เขาจะใช้วิธีการเอาสินค้าที่อยู่ภายใน DC ตัวนี้เนี่ยออกให้เร็วที่สุด ซึ่งเขาก็จะ โฟกัสได้คือ target ว่าจะไม่เกินภายใน 24 ชั่วโมง นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็แล้วแต่พยายามที่จะทำให้ เกิดกระบวนการเอาสินค้าออกจากคลังเนี่ยไม่เกิน 24 ชั่วโมง นะครับ ก็อาจจะเกี่ยวข้องกับวิธีการก็คือพยายามที่จะบรรทุกให้เต็มคันรถ นะครับ หรือขบวนการเปลี่ยนถ่ายเรื่องของการขนให้เร็วที่สุด นะครับ ทีนี้เขาก็มีลักษณะการอธิบายเพิ่มเติมว่า cross dock เนี่ยอาจจะทำหน้าที่เป็น ICD นะครับ ICD ก็คือ Inland Container Depot คือเชื่อมโยงการขนส่งกับรูปแบบอื่น นะครับ เพราะอะไรครับ เพราะการที่เรามีการขนส่งรูปแบบหลาย ๆ รูปแบบเนี่ยทำให้การขนส่งมาตอบสนองลูกค้าได้ค่อนข้างเร็ว นะครับ ซึ่งมันก็การทำ cross dock เนี่ย มันก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนเรื่องของการ shift mode หรือว่าการทำ multi modal transportation ซึ่งการทำอย่างนี้นะครับ คนที่ทำ รูปแบบของศูนย์กระจายที่เป็น cross dock ต้องมีความเข้าใจแล้วก็มีเรื่องของ เขาเรียกว่าเชื่อมโยง มี IT ระบบข้อมูลต้องมีความแม่นยำนะเพื่อให้สามารถตอบสนองการกระจายสินค้าได้เร็วขึ้นนะครับ พูดมาแล้วตั้งนานนะครับ จะมีตัวสรุปให้เพื่อให้เราง่ายต่อการจดจำก็คือว่า ถ้าวันนี้ เราไม่ทราบว่าระหว่างคลังกับศูนย์การกระจายที่เราพูดมาว่าจะเป็น DC ปกติหรือว่า DC ที่เป็น cross docking เนี่ย จะดูได้ยังไงว่าอันไหนคือคลังอันไหนคือศูนย์ครับ อาจารย์ทำให้พวกเราเห็นในสไลด์นี้แล้วครับ คลังสินค้าครับ ข้อแรกเก็บสินค้าทุกประเภท ถ้าเราไปดูฝั่งขวานะครับ ในข้อเดียวกันศูนย์กระจายสินค้าจะเก็บสินค้าน้อยประเภทแต่เน้นสินค้าที่อยู่ในความต้องการของการ เขาเรียกว่าของลูกค้าหรือตลาด เห็นไหมครับข้อแรกต่างกันแล้วนะ ข้อที่2คลังเนี่ยดำเนินการส่วนใหญ่คือรับเก็บหยิบส่ง activity ในคลังเนี่ยจะมีรับ มีจัดเก็บ มีหยิบแล้วก็มีจัดส่งนะครับ แต่ถ้าเป็นศูนย์การกระจายเนี่ยจะเน้นเรื่องของการรับและจัดส่งนะครับ ขั้นตอนจะน้อยกว่าเพราะต้องการความรวดเร็วนะครับตัวที่3คลังนี่เขาบอกว่ามีกิจกรรมที่ทำให้เกิดมูลค่าเพิ่ม แก่สินค้าน้อย ครับเพราะว่าเอามาเก็บเลยก็ไม่ทำอะไร แต่ในส่วนของ DC ก็บอกว่า มีกิจกรรมที่ทำให้เกิดมูลค่าเพิ่ม มากกว่าเช่นการประกอบสินค้าในขั้นสุดท้าย นะครับเพราะอย่าลืมว่าเราเก็บสินค้ามาจากหลายๆซัพพลายเออร์ถูกไหมฮะทีนี้มันมีบางตัวที่มันเอามาประกอบกัน มันก็สามารถที่จะมา merge กันหรือประกอบกันที่ DC เห็นไหมครับมันก็จะมีเรื่องของ value เรื่องของสินค้าขึ้นมา คลังสินค้าเก็บข้อมูลที่เกี่ยวข้องทีละงวดหมายว่าเก็บไปในแต่ละครั้งที่เก็บ ศูนย์การกระจายเก็บข้อมูลทันที ที่มันเกิดขึ้นในเวลานั้นนี่คือความต่างและสุดท้ายครับ คลังเนี่ยเน้นการขนส่งสินค้าตามที่ต้องการโดยให้ต้นทุนการดำเนินงานต่ำสุดแต่ DC เน้นการจัดส่งสินค้าให้ลูกค้าตามต้องการโดยให้กำไรสูงสุด นะครับอันนี้คือความต่างนะครับโอเคครับจากข้อมูลที่อาจารย์เล่ามาทั้งหมดก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ต่อ ใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาดูข้อมูลนะครับว่าถ้าเราอยากรู้ว่าคลังสินค้ากับศูนย์การกระจายสินค้าที่แตกต่างกันอย่างไรเราสามารถดูวิดีโอนี้นะครับประกอบการตัดสินใจนะครับหรือว่าเป็นองค์ความรู้ในการที่จะไปต่อยอดความรู้ได้อย่างรวดเร็วนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปวิดีโอที่ เกิดขึ้นวันนี้จะมีประโยชน์ต่อทุกท่านแล้วพบกันใหม่กับช่อง LOGISTICS น่ารู้ by อาจารย์เอกสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย